ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ ห้าสิบเก้า ทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่อง ขยายระยะเวลาการนำส่งมอบอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน หรือวัตถุระเบิด ที่สำหรับใช้เฉพาะแต่การสงคราม ตามที่ได้มีคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สามสิบเจ็ด ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง ให้ผู้มีอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน หรือวัตถุระเบิด ที่สำหรับใช้เฉพาะแต่การสงครามนำส่งมอบ และประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ ห้าสิบสาม ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง กำหนดให้ผู้กระทำความผิดในบางกรณี ไม่อยู่ภายใต้บังคับคำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สามสิบเจ็ด ทับสองห้าห้าเจ็ด แล้วนั้น เพื่อให้มีการนำอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิดที่สำหรับใช้เฉพาะแต่การสงคราม ส่งมอบต่อนายทะเบียนท้องที่ ตามกฎหมายต่อไปอีกระยะหนึ่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ จึงมีประกาศดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ให้ขยายระยะเวลาแก่ผู้ที่มีอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน หรือวัตถุระเบิดสำหรับใช้เฉพาะแต่การสงคราม ในการนำส่งมอบต่อนายทะเบียนท้องที่ ตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน ตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สามสิบเจ็ด ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง ให้ผู้มีอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน หรือวัตถุระเบิด ที่สำหรับใช้เฉพาะแต่การสงครามนำส่งมอบต่อไป จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อสอง ให้ผู้ที่นำอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน หรือวัตถุระเบิด สำหรับใช้เฉพาะแต่การสงครามส่งมอบต่อนายทะเบียนท้องที่ภายในกำหนดเวลาตามข้อหนึ่ง ไม่ต้องรับโทษทางอาญาตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน ข้อสาม ผู้ที่ฝ่าฝืน ไม่นำอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน หรือวัตถุระเบิดสำหรับใช้เฉพาะแต่การสงครามส่งมอบต่อนายทะเบียนท้องที่ภายในกำหนดเวลาตามข้อหนึ่ง มีความผิด ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่สองปี ถึงยี่สิบปี ข้อ สี่ ประกาศนี้ มิให้บังคับแก่ผู้กระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน ที่ถูกจับกุม หรือตกเป็นผู้ต้องหา หรือเป็นจำเลย ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และอยู่ระหว่างการสอบสวน หรือระหว่างคดียังไม่ถึงที่สุด ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ